ในคลิปนี้จะมาแนะนำนะครับในการติดตั้งเครื่องในรอบแรกนะครับผมและการเปิดใช้งานเครื่องนะครับ โดยในรอบแรกนะครับให้เราสังเกตสายตัวนี้นะครับเป็นสายน้ำดี เราสามารถ เสียบลงไปในถังที่มีแถมให้ในชุดได้เลยนะครับผม หรือว่าท่านใดอยากใช้ถังน้ำที่มีไซส์ใหญ่กว่านี้อย่างเช่นถังเซเว่นหรือถังน้ำที่ท่านซื้อมาเองนะครับเพียงเอาสายตัวนี้จุ่มลงไปได้เลยนะครับและเปิดสวิตช์ด้านท้ายเครื่องนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับฝั่งขวามือนะครับผมกด on ได้เลย ตัวเครื่องก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับ ในรอบแรกสำหรับเครื่องที่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมตัวเครื่องจะทำการดูดน้ำเข้าหม้อต้ม steam และหม้อต้มสกัดอัตโนมัติเลยนะครับผมพอดูดน้ำเสร็จเครื่องก็จะเริ่มทำความร้อนนะครับโดยตัวนี้จะใช้เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสักสิบนาทีนะครับ ในส่วนของการใช้งานหน้าจอนะครับผม หน้าจอเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่สามส่วนนะครับก็คือหน้าจอที่เป็นหน้าจอนี้ก็คือหน้าจอหลัก อาจจะบอก สถานะของตัวเครื่องนะครับเวลาสกัดจำนวนช็อตที่จำนวนแก้วที่เราสกัดไปนะครับอุณหภูมินะครับผมอุณหภูมิที่เราตั้ง เลือก flow นะครับ ต่างๆนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นของการตั้งค่านะครับก็คือการตั้งอุณหภูมิ การตั้ง Pre-infusion ต่างๆนะครับผมและส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการ ตั้งโปรไฟล์กราฟนะครับ ตั้ง flow curve ต่างๆนะครับผม และที่มุมด้านนี้นะครับก็จะมีให้เราเปลี่ยนภาษานะครับ อ่าก็จะมีภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับต่อมาเรามาพูดถึงหน้าจอหลักก่อนนะครับผมว่า ตัวไหนบอกอะไรเราบ้างนะครับผม Brew Time ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเวลาการสกัดนะครับเวลาเราเปิดสกัดเขาก็จะมี shot timer ให้เราตัวเนี้ยเวลาเราเปิดแค่อ่าแป๊บเดียวเนี่ยเวลาจะยังไม่เดินนะครับผมเขาจะเริ่มเดินที่ประมาณ หกวินะครับ ส่วนถัดมาก็จะเป็นตัวนับจำนวนแก้วที่เราสกัดไปนะครับส่วนตัวนี้ อี เอส พี Temp นะครับก็คือ อุณหภูมิหม้อสกัดนะครับผมตัวนี้จะโชว์เป็น real time นะครับผม ตัวนี้จะโชว์เป็นอุณหภูมิ real time ก็คืออุณหภูมิในหม้อต้มเท่าไหร่ก็จะมาโชว์ที่ตัวนี้เท่านั้นเลย อย่างเช่นตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบจุดสี่ นะครับถ้าผมเปิดน้ำออก พอน้ำใหม่เข้าไปอุณหภูมิก็จะ drop ลง เห็นไหมครับ ตัวอุณหภูมิก็จะ drop ลงแต่ตอนนี้เครื่องของเราอยู่ในการ warm อยู่นะครับก็เลยจะทำให้อุณหภูมิเนี่ยตกลงเยอะหน่อย ส่วนตัวริมสุดนี้นะครับจะเป็น steam temp นะครับผมจะเป็นตัว อุณหภูมิหม้อ steam นะครับตัวนี้จะไม่ได้บอกเป็น real time นะครับตัวนี้จะบอกเป็นอุณหภูมิที่เราตั้งนะครับผมเราจะดูว่าพร้อมใช้งานได้ยังไงให้เราไปดูที่เกจได้นะครับ ส่วนตัวนี้ Pre-soak ก็คือ ตัวระบบพรมน้ำนะครับตัวนี้จะสามารถหยุดสูงสุดได้เก้าวินะครับปล่อยน้ำได้สองวิก็คือสองวิแรกพรมน้ำแล้วก็หยุดไปเก้าวินะครับเราสามารถกด on off ตรงนี้ได้ ถ้ากด on เวลาเราสกัดตัวเครื่องจะทำงานพรมน้ำสองวิ และหยุดเจ็ดวินะครับผม ส่วนตัวนี้ในช่องสีเขียวๆตัวนี้จะเป็น ในส่วนของการปรับโฟลว์ จะมีรูปหยดน้ำหนึ่งหยดสองหยดสามหยดนะครับผม เราสามารถเลือกปรับได้นะครับ โดย flow rate ในช่วงต่างๆเนี่ยรูปหนึ่งหยดเนี่ยครับจะให้น้ำอยู่ประมาณห้ากรัมต่อวินาทีนะครับผม รูปสองหยดเนี่ยจะอยู่ หกถึงเจ็ด กรัมต่อวินาที รูปสามหยดจะอยู่ แปดถึงเก้า กรัมต่อวินาทีนะครับ ในส่วนของโฟน้ำที่ไหลต่างกันเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีผลกับการสกัดที่ต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงการตั้งค่าบ้างครับ ตัวนี้จะเป็นครับเขาเราสามารถกดรีเซ็ตได้นะครับผม ตัวนี้ Pre-soak จะสามารถตั้งเวลา on ได้นะครับหนึ่งกับสองวิ ส่วนตัวนี้เวลา off ก็คือเวลาให้ปั๊มหยุดทำงานเพื่อเราจะแช่ไปนะครับ ตั้งได้สูงสุดเก้าวิ ส่วนต่อมา อี เอส พี Temp นะครับ ก็คืออุณหภูมิของหม้อต้มสกัดนะครับ อุณหภูมิของ Coffee Boiler เราสามารถตั้งได้สูงสุด เก้าสิบห้า นะครับ ต่ำสุด แปดสิบแปด นะครับผม ต่อมาเป็น Steam Temp ก็จะเป็นอุณหภูมิหม้อสตีมนะครับ ตั้งได้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับ ต่ำสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Brew Head Temp นะครับผม ก็คือตัว อุ่นร้อนที่หัวนะครับผม จะสามารถตั้งอุณหภูมิได้ สูงสุด เก้าสิบ องศาครับ ต่ำสุดอยู่ที่ แปดสิบ องศาครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นการรีสโตร์ค่าต่างๆกลับไปค่าโรงงานนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็มาถึงตามที่เราตั้งแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่ เก้าสิบสาม ตัวนี้ อุณหภูมิที่โชว์อยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือ เก้าสิบสองจุดแปด ก็ใกล้เคียงกับที่เราตั้งนะครับผม อย่างเช่นถ้าเราเปิดใช้งาน ก็อาจจะมีอุณหภูมิ drop ลง เนื่องจากว่ามีการ ที่มีน้ำใหม่เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับผม จะ drop ลงเยอะหรือจะ drop ลงน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับ น้ำที่เราเปิดนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เวลาเราสกัดจริงเนี่ยมันจะได้ไม่ได้ drop เยอะมากนอกพอเขา drop ลงไปเนี่ยอุณหภูมิก็จะทำกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วผมจะพูดถึงในเรื่องของการสกัดนะครับ ก็จะเป็นในโซนของช่องสีเขียวตัวนี้ เมื่อเราเปิดเครื่องพร้อมแล้วอุณหภูมิถึงแล้วตั้งค่าอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาในส่วนของช่องสีเขียวตัวนี้ ก็คือเราสามารถเปิดแบบ manual ก็ได้ครับ ก็คือเปิดที่หัวชงตัวนี้ เปิดสกัด และหมุนตัวนี้ ซ้ายขวาได้เลยครับ มันก็จะสามารถปรับ flow rate น้ำได้นะครับผม เสียงกิ๊กกิ๊กเนี่ยก็คือการเปลี่ยน solenoid valve ภายใน สาม ตัวที่ผมแจ้งตั้งแต่คลิปก่อนนะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ แล้วเราก็ปิดการสกัด อันนี้เป็น manual ครับ ส่วนในการจะใช้การตั้งค่า memory นะครับ หรือการเล่น curve นะครับ เราจะเข้ามากดที่ปุ่มนี้ที่เป็นรูปตัว curve แล้วก็มีรูปฟันเฟืองนะครับ ก็จะเข้ามาในปุ่มนี้ ตัวนี้นะครับจะแบ่งเป็น curve mode นะครับ เป็นทั้งหมด เก้า ค่านะครับผม เขาจะมีเขียนอยู่ตรงนี้ว่า curve mode หนึ่งถึงเก้า นะครับ แล้วก็ในจุดนี้ก็จะบอกเราว่าเราอยู่ในโหมดไหนนะครับผม โดยเขาจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ ในช่วงโหมด หนึ่งถึงสาม เนี่ยครับ จะเป็นการเริ่มจาก flow ต่ำก็คือรูปน้ำหยดเดียวนะครับ มันจะเริ่มจาก flow ต่ำตลอด ในรูปน้ำหยดเดียวนะครับ ในโหมดแรกก็เริ่มจาก flow ต่ำ โหมดที่สองเนี่ยก็เริ่มจาก flow ต่ำเหมือนกัน พอมาโหมดที่สามก็ยังเริ่มจาก flow ต่ำอยู่ แต่พอมาเป็นโหมด ที่สี่นะครับ เขาจะเริ่มจาก flow กลาง ก็คือ flow กลางเนี่ยจะอยู่ สี่ถึงหก ส่วน flow สูงเนี่ยจะอยู่ เจ็ดถึงเก้า นะครับผม จะแบ่งเป็นสามช่วงอย่างนี้นะครับ ก็คือเริ่มถ้าอยากเริ่มจาก flow สูงให้มาเล่นในช่วง เจ็ดถึงเก้า นะครับ แต่ว่าเราจะเริ่มปุ๊บแล้วเราจะขยับก็ได้ เราปรับลงได้เลย และปรับขึ้นขึ้นลงได้ตาม เราต้องการเลยครับ ก็จะมีเวลาสกัดบอกอยู่ตรงนี้ มีอุณหภูมิบอกอยู่นะครับผม การสั่งงานก็คือจะสั่งผ่านปุ่มนี้ เราสามารถกดลงไป อพอเราสกัดเสร็จ เขาก็จะถามเราว่าเราจะ save ตัวนี้ไหมนะครับอันนี้เรายังไม่ต้อง save เขาก็จะไม่ได้ save ค่าให้เรา ก็จะกลับมาเป็นค่าเดิมนะครับ โดยการที่เราจะเล่น flow เนี่ยครับ เพื่อเราจะ save เนี่ย วิธีการก็คือให้เรากดปุ่มตัวนี้เพื่อเริ่ม อย่างเช่นเราจะ save ทับเข้าไปในโหมดที่ห้าที่เริ่มจาก flow กลางนะครับ ก็คือกดให้มันเริ่มก่อน แล้วเราหมุนตัวนี้หนึ่งที แล้วเราก็รอดูครับ กราฟ ว่าจะเราจะขึ้นลง ถ้าขึ้นปรับ flow สูงก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าจะปรับ flow ต่ำก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ อย่างนี้ครับ สมมุติถ้าเรา save ไปก็คือเป็นกราฟนี้ที่เราปรับเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราจะเล่นตามกราฟนี้เลยก็คือ เรากดปุ่มนี้ลงอย่างเดียว ทีเดียวเขาก็จะวิ่งตามกราฟให้เราเลยนะครับ โดยเราไม่ต้องไปหมุนตัวนี้แล้ว อ่าเขาก็จะวิ่งตามกราฟตามเวลาที่เราเซตไว้เมื่อกี้แล้วก็จะตัดช็อตให้เรา auto นะครับผม อ่าก็จะเป็นตามกราฟเดิมเลยเวลาเท่าเดิมนะครับ ถ้าอยากตั้งก็คือกดตรงนี้หมุนหนึ่งที อ่าแล้วก็รอดูกราฟครับ แล้วก็ค่อยปรับขึ้นลง อันนี้จะเป็นการตั้งกราฟนะครับ